บุรีรัมย์ปีนี้แกร่งจริงสมควรคว้า 3 แชมป์ในเมืองไทยด้านธีราทรโคตรคุณภาพย้ายคนเดียวเสียวทั้งลีกขณะที่สุภโชคลาสวยงามก่อนไปซัปโปโรอิชิแท็กติกสุดเฉียบปลื้มสุดๆพาทีมผงาดทริปเปิลแชมป์สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาพูดถึงทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการที่เขาคว้า 3 แชมป์ในฟุตบอลไทยลีกเป็นยังไงบ้างมาติดตามกันนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มถึงเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกที่ปีนี้ต้องยอมรับว่าเป็นปีของพวกเขาจริงๆนะครับประกาศศักดาคว้า 3 แชมป์ในฟุตบอลเมืองไทยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกได้สำเร็จแล้ว แล้วก็มาคว้าแชมป์ฟุตบอล FA คัพนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการคว้าแชมป์ลีกครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะ PT ประจวบไปอย่างขาดลอยในรอบชิงถึงสกอร์ 4-0 นะครับเกมนี้เนี่ยโจนาธานโบลิงกี้เหมา 2 ประตูแล้วก็มีพิรดลฉ่ำรัศมีแล้วก็ปิดท้ายด้วยสุพนัทเหมือนตานะครับเรียกได้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยปิดจ็อบของตัวเองทำได้ตามเป้าหมายอย่างที่ลุงเนวินชิดชอบประกาศเอาไว้นะครับว่าต้องการคว้า 3 แชมป์ซึ่งก็ทำได้จริงๆนะถือว่าบุรีรัมย์ปีนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงที่ไวอย่างมากนะครับถึงแม้ว่าในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยอาจจะยังดูไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่แต่พอเลข2เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงดึงอิชิเข้ามาคุมทีมแล้วก็เสริมนักเตะเข้ามาเนี่ยทำให้บุรีรัมย์ยกระดับอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็เข้าป้ายทุกรายการเลยในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยพวกเขาก็เก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องจนได้แชมป์ถึงแม้ว่าในช่วงท้ายจะมีเสียวบ้างแต่ก็ต้องยอมรับด้วยคะแนนที่บุรีรัมย์เขากอบโกยมาเนี่ยก็ทำให้เอาชนะทีมอื่นได้เช่นเดียวกับฟุตบอลถ้วยเส้นทางค่อนข้างเป็นใจอย่างมากนะครับเพราะว่าบรรดาทีมใหญ่ๆในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยต่างนัดกันตกรอบมีแค่บุรีรัมย์ที่รักษามาตรฐานได้จนผ่านเข้าสู่รอบรองซึ่งทีมที่ผ่านเข้ามาเนี่ยบุรีรัมย์ก็สามารถเก็บได้หมดแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับทั้งรอบชิงฟุตบอล FA คัพถึงแม้ว่าจะไม่ใช่งานง่ายนะในการเจอกับนครราชสีมาแต่ด้วยคุณภาพของบุรีรัมย์เขาก็โป้งเดียวจอดชนะไป 1-0 คว้าแชมป์ไปครองแล้วก็มาเนี่ยในรอบชิงฟุตบอลลีกครับก็ถอนแค้นประจวบได้สำเร็จนะครับผมก็ว่าสมควรและที่บุรีรัมย์ได้ 3 แชมป์นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ไวแล้วก็มีคุณภาพที่คับแก้วในเมืองไทยอย่างแท้จริงนะครับแฟนบอลบุรีรัมย์คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับตั้งแต่ที่ผมดูมาต้องยอมรับว่าเขาเหมาะที่จะคว้า 3 แชมป์คือบุรีรัมย์ไม่ต้องเร่งเยอะเวลาแข่งเนี่ยบทจะได้ก็ได้นะครับพวกเขาเนี่ยมีการเข้าทำที่หลากหลาย แล้วก็ตัวต่างชาติที่เข้ามาในช่วงเลกที่ 2 อย่างโจนาธานโบลิงกี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับมาเล่นเลกเดียวยิงเกือบ 20 ลูกอ่ะเขาเป็นนักเตะที่ tap in ดีนะครับนอกจากนี้ตัวนักฟุตบอลไทยของบุรีรัมย์เองเนี่ยก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับมีนักเตะที่เป็นดาวรุ่งวัยรุ่นนักเตะที่เป็นตัวเก๋าช่วยประคองโดยเฉพาะจักรพันธ์แก้วพรหมครับในช่วงบอลถ้วยเนี่ย ลงมาก็ยังเล่นดีอยู่เลยนะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งจริงๆแล้วก็เรื่องของ squad ทีมก็ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ปีหน้าก็ยังมีงานที่ให้บุรีรัมย์ยังต้องแก้ไขและต้องปรับปรุงเพราะว่าหลายๆทีมก็พัฒนาขึ้นมาได้อย่างน่าสนใจโดยเฉพาะ BG นะครับผมว่า BG ปีหน้าเนี่ยจะมาเป็นคู่ต่อกรของบุรีรัมย์ในทุกแชมป์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญที่ผมมองว่าคนเนี้ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงบุรีรัมย์ได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่คุ้มค่าที่สุดของทัพปราสาทสายฟ้าในซีซั่นนี้ครับคนนั้นก็คือโกอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติไทยคือตั้งแต่ที่บุรีรัมย์ตัดสินใจดึงพี่อุ้มกลับมาจากมารินอสมาอยู่กับทีมเนี่ยเห็นได้ชัดว่าพี่อุ้มเข้ามายกระดับทีมได้เป็นอย่างดีนะครับคือบุรีรัมย์เนี่ยพอได้พี่อุ้มมาเนี่ยเขามีมิติใหม่ๆมาเยอะมากนะเล่นแบ็กซ้ายก็คอร์สมันจ่ายบอลได้บอลแนวลึกก็ดีนะครับเกมรับก็แน่น และช่วงหลังเนี่ยเขาจับพี่อุ้มไปยืนกลางอ่ะปรากฏว่าเขามีอิสระในการเล่นมากๆครับเวลาบอลออกจากเท้าพี่อุ้มธีราทรทีไรเนี่ยมันสามารถสร้างสรรค์เกมลุกให้กับบุรีรัมย์ได้ดีจริงๆถ้าใครสังเกตนะครับเท้าซ้ายของเขาเนี่ยฉมังสุดๆคุณก็คิดง่ายๆนะครับเขาเล่นไทยลีกกลับมาครั้งนี้เขาเก่งขึ้นกว่าตอนสมัยอยู่กับบุรีรัมย์ช่วงแรกและอยู่กับเมืองทองใช่ไหมนี่เขาแอสซิสต์เกือบ10ลูกนะครับแล้วก็ยิงประตูได้ฟรีคิกเนี่ยเปิดทีไรเนี่ยต้องบอกว่ากดดันได้ตลอดคือพูดง่ายๆว่าคุณภาพฝีเท้าของพี่อุ้ม ก็คือโควต้าต่างชาติดีๆนั่นเองครับแข็งแกร่งจริงอันนี้ยอมรับเป็นดีลที่คุ้มค่าอย่างที่แฟนบอลหลายคนบอกว่าพี่อุ้มย้ายกลับมาคนเดียวเสียวทั้งลีกอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับทั้งเรื่องของฝีเท้าเรื่องของจิตวิทยาต่างๆอันนี้ยอมรับว่าแข็งแกร่งจริงๆนะครับแล้วเขาก็ที่สำคัญเนี่ยคือเขากลับมาเล่นไทยลีกในครั้งเนี้ยเขาไม่ได้กลับมาชิลนะเขากลับมาด้วยความกระหายด้วย passion ที่อยากจะประสบความสำเร็จเขาทุ่มเททุกจังหวะจริงๆนะเห็นได้ชัดในการเล่นแต่ละเกมอันนี้ต้องยอมแล้วว่าเป็นการเสริมทัพที่ตอบโจทย์สุดๆของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับขณะที่พี่อุ้มก็มีความสุขเลยหลังจากที่กลับมาบุรีรัมย์อีกครั้งก็พาทีมคว้า3แชมป์คือเขาต้องการประสบความสำเร็จอยู่เสมอนะครับและแน่นอนว่าพี่อุ้มก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญของบุรีรัมย์ในช่วงหลังจากนี้อีก 2-3 ปีแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ไม่ต้องใช้พละกำลังเยอะครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่เซนส์ฟุตบอลทักษะฟุตบอลดีแล้วเขาก็ สามารถแปรเปลี่ยนจังหวะสำคัญให้กับบุรีรัมย์ได้ ก็รอดูที่น่าสนใจว่าหลังจากนี้พี่อุ้มอ่ะเขาจะถูกขยับมาเล่นกลางแบบนี้ตลอดหรือเปล่า หรือจะกลับไปเป็นแบ็กซ้าย อันนี้น่าติดตามจริงๆ รอดูนะครับ เพื่อนๆ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับ อันนี้แหละคือมาตรฐานที่มาจากเจลีกและกลับมาไทยลีกเนี่ย อันนี้ช่วยยกระดับฟุตบอลไทยได้แท้จริงเลยนะครับ ขณะที่อีกหนึ่งคนที่เป็นการสั่งลาทีมได้อย่างยอดเยี่ยมเลย เขาคนนั้นก็คือสุภโชคสารชาตินะครับ หลังจากที่สุภโชคเนี่ยรู้ว่าจะได้ไปซัปโปโรนะครับ โดยสัญญายืมตัว 6 เดือน พร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มอีก 6 เดือนและมีสิทธิ์ซื้อขาดในอนาคตเนี่ยสุภโชคฟอร์มในฟุตบอลถ้วยเนี่ยทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะ แล้วก็เป็นกำลังหลักความมั่นใจของสุภโชคกำลังกลับมา พอพาบุรีรัมย์คว้า 3 แชมป์ในปีนี้ได้เนี่ยมันก็หมดห่วงทุกอย่าง สุภโชคก็ได้ไปโฟกัสที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรอย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวสุภโชคเนี่ยจะเดินทางไปที่ซัปโปโรหลังจากโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ที่ทีมชาติไทยไปแข่งฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก คราวนี้น่าสนใจว่าสุภโชคพอไปซัปโปโรแล้วเจ้าตัวจะเป็นยังไง คือต้องยอมรับในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยสุภโชคประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วนะครับเขาคว้าทุกถ้วยคว้าทุกแชมป์ได้หมด เหลือเพียงแค่การไปหาความท้าทายต่างประเทศ ซึ่ง เขากำลังจะได้ไป ซึ่งผมมองว่าเด็กคนนี้มีของแล้วไปอยู่กับซัปโปโรในช่วงนี้ที่ซัปโปโรเจอผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บเล่นงานเยอะ สุภโชคดีพอไปเบียดแย่งตำแหน่งในทีมแน่นอนนะครับ และการที่พาทีมคว้า3แชมป์มันก็เพิ่มความมั่นใจให้กับสุภโชคในการไปเล่นเจลีก คือการไปด้วยการฐานะที่เป็นแชมป์ไทยลีกเนี่ยมันก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ก็รอดูกัน ส่วนนักเตะคนอื่นๆก็โอเคหมดนะครับ นักเตะต่างชาติที่ผมพูดไปแล้วก็เข้ามายกระดับนะครับ แล้วก็มาซาทาอิชิอิก็ต้องพูดถึงกันหน่อยเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เจลีกกับคาชิมะแอนเลอร์เขาก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงบุรีรัมย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้วยแท็กติกระบบวิธีการเล่นจากหลัง 3 เป็นหลัง 4 มีช่วงหนึ่งอาจจะตื้อๆ แต่พออิชิได้แก้ไขไม่มีสุภชัยก็เปลี่ยนระบบการเล่น กลายเป็นว่าโจนาธานโบลิงกี้ก็กลับมายิง คือเขาเก่งอยู่แล้วครับ เพียงแค่ว่ามีคุณภาพวัตถุดิบที่ดีเนี่ยยิ่งเก่งเข้าไปอีกครับ ผมว่าหลังจากนี้เป้าหมายของอิชิอินะครับในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมันก็ทำได้สุดยอดเลยใช่ไหมเหลือว่าฟุตบอลระดับเอเชียเนี่ยอิชิจะพาบุรีรัมย์ไปได้ไกลแค่ไหน ซึ่งผมมองว่าเป้าหมายของบุรีรัมย์หลังจากนี้คือการไปเป็นท็อปของเอเชียตามที่เคยได้พูดไว้ แต่ช่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์อยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายไงทำให้ผลงานในระดับเอเชียเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามเป้า แต่หลังจากนี้นักเตะหลายๆคนเนี่ยอยู่ในวัยที่กำลังจะประสบความสำเร็จในเวทีเอเชียเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจว่าบุรีรัมย์จะทำยังไงให้ตัวแทนจากไทยทีมเนี่ยขึ้นไปสู้กับทีมเจลีกเคลีกได้สนุก อันนี้ก็รอติดตามผมว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจากนี้นะครับอ่ะผมมีบทสัมภาษณ์ของมาซาทาดะอิชิอิมาฝากกันหน่อยว่าเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากมาอยู่กับบุรีรัมย์และพาทีมคว้า3แชมป์อย่างยิ่งใหญ่ในปีนี้ไปฟังกันครับ
こういう素敵なスタジアムで。
ว่าสนามที่วันนี้สวยนะครับ แล้วแฟนบอลมาเชียร์มากมายเลยนะแล้วเราเก็บ3ถ้วยคือถ้วยสุดท้ายในวันนี้นะครับโค้ชก็รู้สึกดีใจมากที่ได้3ถ้วยในวันนี้ครับ ก็ต้องชื่นชมนักเตะนะครับที่โค้ชมาตรงกลางฤดูกาลในช่วงเลกที่2และนักเตะก็มุ่งมั่นตั้งใจในการซ้อมทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็ให้เครดิตทางนักฟุตบอลน้องๆก็ด้วยครับ
で、試合に出ることはできなかったですけども、やっと治って、みんな。
ก็อาร์มก็บาดเจ็บกลับมาแล้วสภาพยังไม่100%นะตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับทีมได้แล้วก็แต่ก็ยังถึงไม่ถึง 100% เอเชียのに関してなんかบุรีรัมย์は解決のことなんかありますかこれから。
プレーオフ次の、ACL では。
จากเพลย์ออฟนะครับเราก็ไม่สามารถผ่านรอบเพลย์ออฟในปีนี้ได้ ทั้งที่เราต้องมาเล่นในเกมในบ้านถ้าเราได้จากเพลย์ออฟมานะครับอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ว่าเราต้องมานั่ง ใส่ไว้ในตัวเราว่าปีหน้านะครับเราสามารถเข้าไป group stage แล้วเราต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะทำไม่ได้นะครับจากที่ผ่านมาที่เราไม่สามารถผ่านจากรอบเพลย์ออฟไปได้นะครับ
เรียกได้ว่าเหมาะสมทุกประการทั้งปวงนะครับสำหรับบุรีรัมย์ในการคว้า 3 แชมป์ฟุตบอลไทยลีกเขาเปลี่ยนแปลงไวเขาพัฒนาจริง อันนี้ต้องยอมรับว่าเขาแข็งแกร่งมากๆในปีนี้ แต่ปีหน้าก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับ เพราะทุกทีมก็จ้องจะล้มบุรีรัมย์อยู่แล้ว บุรีรัมย์ก็ต้องยกระดับมาตรฐาน แต่ผมบอกเลยปีหน้าบุรีรัมย์ BG เนี่ยสู้กันสนุกแน่นอนนะครับ แฟนบอลปราสาทสายฟ้าคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยครับว่าปีนี้ทีมเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีความสุขแค่ไหนที่เป็น 3 แชมป์ฟุตบอลไทยในปีนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะแล้วก็ฟุตบอลไทยลีกก็จบฤดูกาลแบบ Official เป็นที่เรียบร้อยเจอกันใหม่ในฤดูกาลหน้า เป็นฤดูกาลที่ครบรสสุดๆ สนุกมากๆนะครับอ่ะคลิปนี้ผมต้องภานุวัฒน์ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย สวัสดีครับ